ใครนั่งไหนก็ได้เหรอ
ได้เลย
นั่งนะนั่งเลยพี่หรือไปรถพี่เปล่านี่รถพี่เต๋อปะเนี่ย
ใช่
เราไปติดรวยแล้วไง
เออเรา
ไปติดรวย
งานเรา go inter หน่อยเราก็ซื้อฟอนต์เลยอะไรเนี่ยไปเลย
เออเออเอาใหญ่เลยว่ะ
ไอ้เหี้ยกูลงไร้สัตว์
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เฮ้ย
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
นี่ต้นหนนะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แล้วเมื่อกี้ขึ้นไปนะมึงขึ้นไปห้องกูจะรวบงานอาร์ตกูให้ได้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อขึ้นไปแล้วไปดูมาแล้วหมดแล้ว
จะรวบโอ้จะรวบ
พี่เต๋อเป็นคนเริ่มครับ
อย่างเดียวเลย เขาสายเดียวกันนี่เขาสายเก็บงานอาร์ตเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ครับ
มีอะไรบ้าง
หน้าเอาแจ็คเก็ตมาลืมเลยแจ็คเก็ตตัวใหญ่เอามา
<laughs>
เอ้ย
คลุมอเล็กเฟสแล้วก็พาลงมาเหมือนเป็นคนอ่ะ
จูงลงลิฟต์
โหและ
เออ
มาจูงลงลิฟต์มา
ไม่เลยเล็กเป็นเลือกซะอันใหญ่เชียว
ไหน คุณเปิด port คุณหน่อยสิพี่เต๋อ
เออไหนดูซิดูซิ
คุณมีงานอะไรบ้างตอนเนี้ย
ผมไม่ค่อยมีเยอะนะผมมีก็
พูดออกมา
ซันเตอร์กล้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า
แล้วก็มีพวก
ตามสไตล์
ที่เขาฮิตๆกันอะ
อเล็กเฟสมียังอเล็กเฟส
มอลลี่อะไรเฟสก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้มีเยอะมาก
ก็ตาม
โหผมไม่เท่าคนข้างหน้าเขาเยอะมาก
ก็เอาตามที่เขาฮิต
เออ
เขาฮิตอะไรเราก็ไปเล่นนั้น
ใช่
กล้ามเกิ้มอะไรอย่างเงี้ยพอมียังเดี๋ยวผมดิวให้
กล้ามต้องเข้าฟิตเนสก่อน
กล้ามไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่น้องเขาชื่อกล้ามไม่ใช่
อ๋
ใช่ใช่
แบบถามว่ามีกล้ามแล้วต้องไป
อ
ใช่ใช่โอ
ออกกำลังกาย
มีบ้างมีบ้าง
้ย
แล้วเราเป็นสายอาร์ตบ้างปะ
ถ้าเกิดเรารู้เรื่องสักนาน
ไม่ค่อยได้เก็บพวกเพลงอะไรอย่างงี้มากกว่าครับใช่จริง
เอา
เก็บแบบไวนิลอย่างเงี้ยเหรอ
มา
พวกซีดีครับไม่ใช่ไวนิลเป็นแผ่นซีดี
นี่คลาสสิกนะคนเนี้ย
แต่ว่าที่บ้านไม่มีเครื่องเล่นนะฮะเก็บไว้เฉย
อ้าว แล้วมันราคามันขึ้น
อ้าว
ไม่รู้เลยครับเพราะไม่เคยขายพี่
ไม่สนครับพี่
มันแบบสะสมเป็นแบบเป็นการ
อ๋อชอบเขาชอบไง
ใช่สะสมไม่ใช่ก็คงเป็นได้พี่แต่ว่าผมไม่เคยแบบไปขายอะไรขนาดนั้นใช่
ลงทุนอะไรอย่างงี้ได้ปะ
แล้วอันที่ซื้อมาแพงที่สุดซีดี
ครับ
ซีควินป่ะใช่ป่ะ
เฮ้ย
ซีดี
ใช่ป่ะซีดีซีควินป่ะ
ซีควินมีขายเหรอ
แพงสุดไหม
เดนฮาซีควินคืออะไรนะเดนฮาซีควินคืออะไรนะ
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโอ้นี่
คุณ นี่ legend นะ
คือฉีกไปเลยอันนี้คือแบบ
ซีควินคนนี้ legend นะ
อันนี้จบแบบ
ขอโทษครับขอโทษครับ
จบฉีกเลยว่าซีควินคืออะไร
ต้นหนต้นหนอายุเท่าไหร่ครับต้นหนอายุเท่าไหร่
อ๋อวง 25ครับ
อ๋อไม่น่ารู้
ไม่น่ารับไม่น่าใช่
ไม่น่าทันไม่น่าทัน
ไม่น่าถึงกูด้วยอะเอางี้
เออไม่น่าถึง
พี่คือวง
อะไร
H H อะไรนะ
เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้
H2O อะไรป่ะ
เอสหยัง
แล้วถูกแล้วอันนั้น
ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่
วงเอสหยัง
โปรเจกต์
เฮดอย่าง
H อย่าง
เอสหยัง
เอสโปรเจกต์เอส
อ๋อ Project H
เอ๊ะอย่าง
เออ
ใช่ไหม
เฮดอย่าง
อ้าวกูยังได้ว่ะ
ได้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
แต่ว่าซีดีส่วนใหญ่เป็นวงต่างประเทศอะไรเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ครับวงต่างประเทศแต่ว่าจริงๆคือผมอะไม่ได้แบบเป็นนักสะสมขนาดนั้นคือเราแค่ซื้อวงที่เราชอบเฉยๆมาเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อ่าอ่า
แพงสุดที่เคยซื้อ
แพงสุดคิดว่าน่าจะเป็นของวงชื่อ The 1975ครับ 1975
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าแผ่นนั้นเป็นแผ่นที่เหมือนกับมีลายเซ็นทุกคนในวงแต่ว่าประเด็นคือผมอะได้มาฟรี
เฮ้ย
เอา
เอาอีก
อุ้ย
ใช่คือ
แล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เนี่
พวกได้มาแบบ
ยเอาละเนี่ย
ได้ของดีมา
ไม่แต่ว่าเห็นคนที่ให้มาเขาบอกว่าเอ้ยจริงๆแผ่นนี้มูลค่ามันเยอะมากเพราะมันมีลายเซ็นแบบ
เออ เออทุก
อ่า
ครบวงเลย
คนน่ะ
อ่า
ใช่แต่ว่าบังเอิญว่าช่วงนี้ก็ร้อนเงินครับถ้ามีใครคน
อ่า
อ้าว
ใครใคร
ได้ก็ DM มา DM มา
อันนี้ผมบอกคนดูได้กล้องไหนฮะ
เฮ้ยได้ทุกกล้องเลย
ดูกล้องเลย
ถ้ามีใครสนใจครับติดต่อมาได้ครับผม
กล้องเลย
นี่คนนี้เขามีแมสซันเตอร์นะเป็นแบบ
คือ
original work เลยยุคแรกๆเล่ย
พี ซันเตอร์เคยทำแมสปิดปากอะครับช่วงสมัยโควิด
เออเออเออ โควิด
แล้วก็ตอนนั้นผมทำวงชื่อวงมิ้นท์แล้วเหมือนว่าเป็นน่าจะเป็นกิจกรรมของพี่ซันเตอร์นี่แหละที่แบบชวนเหมือนกับว่าวงมาส่งเพลงให้พี่ซันเตอร์ฟังแล้วเขาก็วาดรูปตามเพลงที่แบบ
เออ เออเออ
ที่ให้ฟังแล้วเขาก็เหมือน
อ๋อ
วาดมา
เพลงที่เขาไปแล้วก็มี thumbnail ใน YouTube ป่ะ
คิดไม่แน่ใจเหมือนกันพี่โอ๊ตแต่ว่ามัน
เพราะมันจะมีไอง สีเขียวเมื่อกี้พี่เต๋อ
ฮะ
อันนั้นก็คืออยู่ในคอที่มีเพลง
อ๋อ
อ๋อ
ลิงก์หมดทุกเพลงเลย
เหรอ
เออผมคิดว่าน่า
อ๋อ
ใช่
จะใช่นะครับแต่ไม่แน่ใจมันนานมากแล้วเหมือนกัน
เอาไหมเขาปล่อยอยู่ 40,000เขาปล่อยอยู่ 40,000
น่ะประมาณ4 ปี 4 ปี5ปีป่ะ
โอ้จะขายเลยจะขายเลย
แมสอะ
เชี่ยแมส
อันนี้ต้องแบ่งกันไหมต้องแบ่ง
ขายแมส
แบ่งสิ
แหมโควิดเลยนะปล่อย 40,000
โอ้โห
ปล่อย 40,000
เลยเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย
ขายแมสอันละ 4-5 หมื่น
ไอทีนึงก็แหว่งแล้วเหี้ย
อ๋อก็เลยเขาก็เลยไปแบบเป็น
เฮ้ยแล้ว
collab กันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ต้นหนทำอะไรอยู่บ้างวะพี่
ตอนนี้จริงๆเป็น full time music producer ครับ
เออ
ใช่
ใช่ไหม
เหรอ
งานล่าสุดคือทำให้พี่ก้อยไปงาน
โอ้เพราะมาก
อ่า จางหายจางหาย
เพลงจางหายอันนั้นก็คือผมเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนั้น
ว้า
โอ้ฉันรอรัก
ใช่ใช่เจอจางหายไปครับผมเพลงนั้นแล้วก็เป็นศิลปินสังกัด
เออ พอมากนะ
What The Duck ครับ
อืม
ใช่แล้วก็ทำวงชื่อมิ้นก็เพลงที่ถ้าจะรู้จักกันน่าจะเป็น17นาที
อืมอืม
ใช่ใช่ก็เสียงนับเลขในอันนั้นก็เสียงผม
เธอนอนเธอ
เจอ
แล้ว
ใช่ครับ
เราเรียนดนตรีมาปะ
เรียนดุริยางค์ครับที่
เรียนดุริยางค์ที่ไหนครับ
อ๋อที่ไหนครับ
ศิลปากรครับ
อ๋อเด็กศิลปากร
ผมเป็นรุ่นน้องพี่ปื้มอะครับพี่ปื้มที่เล่นให้พี่เต๋าทีเจอะที่เขาเคยมาออกรายการพี่ใช่ใช่พี่ปื้มมือเบส
จัน
จะ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจัน
ตอนแรกผมกะจะพูดสิ่งนี้แต่ว่าพูดได้
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจันจริงๆจันจริง
พูดได้เหรออาจารย์เหียอาจารย์
เดี๋ยว
ๆไม่หลอกอาจารย์
จริงๆ
อาจารย์
เป็นครู
เหมือนคนเขาเรียกเขาแบบนั้นนะ
เป็นอาจารย์สอนเบสแต่ว่าติดด้วย
เขาเป็นครูเหรอ อ๋อ
เขาเลยเรียกว่า
ก็เลยอาจารย์
อาจารย์เขาเป็นอาจารย์ที่คณะผม
ไม่ต้องเรียก
แต่เขาเล่น
เหรอ
อาจารย์ได้บางอย่าง
เก่งเขาเล่นเก่ง
ใช่ใช่
ต้องเรียก
ไม่ที่คณะก็เรียกอย่างงี้ป่ะ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับวันนี้คลาสกี่โมงครับ
อาจารย์ปื้มนะ
เด็กเรียกอย่างนี้จริงเหรอ
เหรอ
อาจารย์หี
ไม่ใช่สิเขาก็เรียกกันแบบอาจารย์ชื่อเขาสิแต่ว่าพออยู่กับเพื่อนก็อาจารย์เหมือนเดิม
เรียกเลย
ใช่
ฮะ
ไม่ทุกคนในวงการจะรู้ว่า
ใช่ปะล่ะ
AKA เขาคืออาจารย์
แต่คนนี้เขาโด่งดังใช่คนนี้เขาโด่ง
เหรอ
เขาโด่งดังเขาโด่งดัง
ดังโด่งดังโด่งดัง
เขาเล่นให้หลายวง
ใช่ครับเล่นที่หลายวงครับ
เล่นให้ทีเจเล่นให้โอ้โหเพียบเลย
ใช่
มีเล่นให้ไบร์ทด้วยนี่พอเห็นอยู่
แล้วเวลา ถ้าแนะนำชื่อก็คือแนะนำนี้เลยบนเวที
อ่าใช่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 
มิสเตอร์
จริงไหมเนี่ย
ใช่ เราดูทีเจครับ
ครับผม
อาจารย์
เออคิดถึงทีเจอ่ะ
นี่เพื่อนรักเขาเพื่อนรัก
โอ้โห
เอาเหรอ
เขาเพื่อนรักต้น
อยู่ในเหตุการณ์
หนไม่รู้ต้นหนไม่รู้เรื่อง
กี่ปีแล้ววะ
เล่าให้น้องฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่
เขาเป็นเพื่อนรักเขาเป็นเพื่อนรัก
เหมือนเป็นเขาเรียกว่า
โอ๊ตเล่าให้น้องฟังหน่อย
friend day เพื่อนกันแค่วันเดียว
เหรอ
นี่
ใช่เลยเรื่องจริง
คือไงพี่
ช็อตนั้นต้องมีประมาณ5-6
จริง
ปีแล้วเนาะ
คล้ายๆแฟนเดย์เลย
ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่นานมาก
คือมันมีวันหนึ่งที่พี่โอ๊ตเขาจัดปาร์ตี้ที่บ้านไม่ได้จัดหรอกแต่ว่าเพื่อนๆอ่ะ
เราเรื่องนี้อีกแล้วใช่
เขาก็ไปกันแล้วก็ไปกันแบบเหมือนมีหลายๆคน
ไปกัน สนุกสนาน
มีพี่บอยมีอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วมีพี่เต๋อด้วยมี
คืออยู่ดี
ใช่
ทีเจด้วย
บังเอิญมันเยอะบังเอิญมันเยอะ
คือ
มันเยอะ
ชวน
บังเอิญเยอะอ่ะ
มันเยอะ
ปกติ
บังเอิญไม่ได้แบบ
พี่ก็เสือกไปด้วยนะซึ่งไม่รู้ไปทำไมเหมือนกันแต่
เออ
ครับ
ก็ไปแล้วเสร็จแล้วอ่ะอยู่ดีๆอ่ะเขาก็เริ่มมึนเมากันแล้วใช่ปะอยู่ดีๆสองคนเนี้ยสองคนละขั้วเลยนะ
ดีท้องดีท้อง
มัน
ดีทอล์กอะไรกันไม่รู้เว้ย
ดีท้อง
ไปนั่งตรงโซฟากันสองคน
เครื่องดื่มมันถึงเครื่องดื่มมันถึง
นั่งคุย
เรามันแรง
เออไม่นั่นน่ะสิเพราะผมอะรู้สึกว่าพี่กับพี่เต๋าคือคนละขั้ว
คนละขั้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็คุยอะไรกันก็ไม่รู้
ใช่
เป็น
อ่ะเป็น
ทุกคนรู้สึกงี้
ชั่วโมงอ่ะ
ไอ้เหี้ยคุยไปชั่วโมงเหี้ยอะไรคุยทั้งคืน
ชั่วโมงอ่ะ
คุยนานมาก3
ทั้งคืน
ชั่วโมงได้
จำได้ป่าวว่าคุยอะไรกัน
จำไม่ได้
ไม่ได้เนื้อเลย
จำไม่ได้ว่าคุยอะไรกันแต่จำได้ว่าถูกคอมาก
ไม่ได้เนื้อเลย
ไม่แต่พูดถึงสิ่งเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยใน outing นาดาวนะ
เออใช่นาดาวเวลาไปนาดาวเมื่อก่อนอะ
เออ ผมกับพี่เต๋อคือ รู้จักกันจากอยู่นาดาวด้วยกัน
อ่า
ใช่แล้วก็เหมือนแบบว่า มันจะชอบมี session แบบนี้เกิดขึ้นเวลาไป
ใช่
outing
อ๋อ
คือคนที่เคมีอ่ะแบบไม่ตรงกันมานั่งคุยกันแล้วแบบ
ไม่เออ
เออ
อ่า
เกิดอะไรบางอย่างขึ้น
ใช่แปลกมาก
เช่นเหมือนมีพี่ตัวกับนาน่าว่าที่คุยกันแล้วใครร้องไห้อะไรสักอย่างแบบ
ฮะ
เออแบบ
ไม่ที่คุยกันแล้วร้องไห้อ่ะคือตอนนั้น
ใครนะ
กูกับคอดิน
เออใช่พี่คอดีน
แล้วประเด็นคือคน
ไปร้องไห้กับเขาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนร้องไห้คือกูด้วยนะไม่ใช่
เอ้า
เออ
คอดิน
ทำไมอ่ะ
ใช่ใช่พี่
ใช่แล้วก็จำไม่ได้ว่าคุยอะไรกัน
เออ
เรา
ประหลาดประหลาดแบบ
ใช่
เรา
สุด
ใช่
แม่งแรงเกิน
ๆกูก็เลยรู้สึกว่าไอ้ประเด็นเคสทีเจน่าจะเป็นที่กูไม่น่าจะเป็นที่ทีเจละ
<laughs> ใช่เพราะพี่ไปชวนมันคุยก่อน
<laughs> เหรอ
เรามันแรงเกิน
พี่เป็นคนไปชวนมันคุยพี่ประมาณไปถามว่าเฮ้ยทีเจเนี่ยแบบเรื่องแต่งเพลงอะไรเนี่ยเท่านั้นเอง
ไปเลยยาวเลย
ยาว ยาวเลย
แม่งยาวเลย
ไปเลยไปเลย
แต่ความพีคไม่ใช่ทีเจนะความพีคคือที่ไอ้ปั้นจันเอาตีนสะกิดเอาตีนเอาตีน
ไอ้เหี้ยปั้นเอาตีน เหยียบหัว
แล้วบอกว่าของเข้าให้เอาออกอะไรก็ไม่รู้
เอาตีนยันหัว
ฮะ ไม่ถึงยันหัวใครครับพี่
ยันหัวพี่เต๋อ
กูเนี่ย
เอา
เมา
ตีนยันหัว
จัด
เราไม่ได้รู้จักกันนะ
กัน
รู้จักกันวันแรกอ่ะ
แล้วก็คือเอาเท้าไป
เออ
ไม่ก็หลังจากวันนั้นอ่ะมึงก็เห็นไหมพี่เต๋อมาหาพวกเราไหมล่ะ
อืม เออหายไปเลย
<laughs> ไม่ไปเลย
กู fade เลย
เพื่อนกันวันเดียว
fade เพื่อนกันวันเดียว
เพื่อนกันวันเดียว
เรื่องกันเดียว
fade เลย
ครับ
ไม่แล้วต้นหนทำอะไรมาก่อนครับหมายถึงว่า
ครับพี่
ก่อนที่จะมาเป็น music producer ทุกวันนี้
ก็จริงๆก็
อยู่นาดาวเหรอครับ
ทำวง
อยู่นาดาวมาครับก็เล่นฮอร์โมนมาเนอะตอนนั้นเรียกว่าเป็นน้องเล็กที่สุดในแก๊งฮอร์โมนตอนนั้นแล้วแบบผมก็อยู่ท่ามกลางแบบว่าพี่พีทพัชระ
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะตอนเข้ามาครั้งแรกอ่ะ
พี่มาร์ท ผมเข้ามาแบบ15มั้ง
อืม
ตอนนั้นเข้ามารุ่นเดียวกับใคร
อ๋อไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเพราะเล็ก
เป็นรุ่นเด็ก
ไม่มีเลยครับ
สุดเลยเล็ก
สุดเลยเด็ก
ใช่แล้ว
เลยเหรอ
เด็กเลย
ผมก็จะแบบไม่ค่อยสนิทกับใครเลยอะไรเงี้ยเพิ่งมาแบบได้จูนกับพี่ๆจริงๆก็เหมือนแบบช่วงหลังมาแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเราเด็กมากแล้วเราเข้ามาเหมือนแบบเขาจะช็อก
เออ อ่า เออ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 
พี่ก็ดูแต่ละคนแบบคุณพัชระอะไรเงี้ยคุณมาร์ชจุฑาวุฒิ
อืม
เออเออเออ
อย่างเงี้ยโอ้โหคือแบบทุกคนคือแสบมากแล้วเรา
เต็ม
ดี
ก็แบบ
เออ
ของดี
เราก็เด็กเรียบร้อยมาเลยอะไรเงี้ยเราก็
เออเออเออ
แต่ก็โดนหล่อๆมาบ้างนะฮะ
เออ
ขอบคุณที่ทำให้ผมเติบโตครับผม
เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ
ก็รู้จักกันเนี่ยเขาตั้งแต่ โอ้โหหลายปีแล้วนานมาก
ตั้งแต่ตอนนั้นเลย ว่ายน้ำในสระด้วยกัน
เฮ้ย
อุ้ย
แต่ว่ามัน
อุ้ยแต่ว่า
ไม่หลายคนหลายคนหลายคน
ไม่แต่เรื่องว่ายน้ำที่สระเนี่ยคือเด็ก
อ๋อ
ถ้าสองคนแปลกแล้ว
นาดาวทุกคนในวันนั้นจะจำได้นะเพราะว่าตอนนั้นผมประมาณม.5 แล้วก็ไป
อืม
outing นี่แหละครับแล้วเหมือนเขาให้พูดแบบ
อ่า
session ความในใจอะไรเงี้ย
เออเออโอ้ย
แล้วบังเอิญว่าผมเพิ่งอกหักมา
อุ้ย
เฮ้ยนี่ตอนนั้นอ่านนี่
อุ้ย
อ่า
ใช่
เป็นเหมือนครั้งแรกใน
อ่าอ่า
เด็กม .5
ชีวิตที่อกหักเป็นแฟนคนแรก
เนี่ย
แล้ว
เชี่ย
มห้ามห้า
คนอื่นเขาก็พูดความในใจเรื่องแบบผมรู้สึกผมภูมิใจมากที่อยู่นาดาวผมอยากมีเป้าหมายต่อไป blah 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 แต่ผมลุกขึ้นมาแล้วผมก็ร้องไห้วันนี้ผมอกหักครับ
อืม
โอ
เชี่ย
แล้วแบบทุกคนก็แบบอ้าว
้
เหมือนแบบก่อนหน้าไม่กี่วันเองนะใช่
แบบตก ใช่วันเดียวเลยครับก็คือวันหนึ่งวันก่อน
วันเดียวเลยก่อนมา
outing อะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าจำความรู้สึกตอนอกหักตอนนั้นได้
อ่า
จำได้ครับแต่พี่เอาจริงๆคือตอนนั้นอ่ะผมไม่ได้เสียใจขนาดนั้น
จำได้แม่นเลยปะ
อืม
แต่เพราะพวกพี่ๆพวกนี้แหละ
มัน
มันบิ้วมัน
บิ
ทำให้
บิ้วมันบิ้
วบิว
แรง
บิ
วมันบิ้ว
พวก
มาก
วเหรอ
พี่ๆพวกนี้แหละอยู่ดีๆพี่โอบเดินมากอด
แม่งเดินมาตบไหล่นี่กูว่าแล้ว
ร้อยว่าใช่พี่โอบร้อยวันพันปีไม่เคยมากอดไม่
เออ
เออเออ
เคยมาอะไร มึงมันน้องกูเว้ย
เอ้ย
เ
เออแน่ไอ
นี่
อ
โอบโอ้
ไม่เป็นไร
ไอ
นี่
เว้ยกูรัก
สัตว์มาถึงเคมเลย
เออ
มึงเสมอ
เฮีย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
น่ะ มันถึงชื่อโอบไง
อะไรเงี้ย
อ๋อ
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 โอเค
อ๋อ
อ๋อ
โอบกอดหัวใจไง
อ๋อ
ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อชื่อมาจากกิริยา
ใช่
อ๋อ
การโอบ
แบบทุกคนมาแบบมาลุมผมไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแต่เหมือนสถานการณ์มันบีบบังคับให้ผมต้องร้องไห้นึกออกไหม
เออ แล้วคือมันเหมือนแบบว่าพอคนมาจับตัวมันก็จะรู้สึกมากขึ้นเข้าใจปะเออเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่แล้วก็มันก็มี question แบบเอ๊ะกูต้องเศร้าขนาดนั้น ว่าอะไร
เออ
เพราะว่าทุกคนดูแบบว่า
กูต้องเล่นเล่นเบอร์ไหนวะ
กูต้องดราม่าขนาดไหนวะ
เป็นเรื่องใหญ่มากเลย
ไม่เดี๋ยวกูเศร้าน้อยก็กลายเป็นว่าพี่ก็ปอบไม่ถึงอีก
จริงพี่ผมแบบ เกรงใจอะดิผมว่าแบบงั้นร้องไห้หน่อยละกันอะไรเงี้ย
เศร้าน้อยพี่ปอบไม่ถึงโคตรเหี้ยเลย
อันนี้เฮี้ยนะ
พี่เต๋อล่ะพี่เต๋อทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้พี่
ครับ ตอนนี้ผมนั่งรถอยู่ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่างาน
ขอบคุณครับ
อ๋องานก็
อื่นๆ เพราะว่าพี่เต๋อก็ไม่ค่อยได้แสดงป่ะเพราะว่าหายไปนานเหมือนกันนะ
ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแสดงแล้วตอนนี้มีถ่ายหนังอยู่เรื่องหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวช่วงปลายปีมีอีกเรื่องหนึ่งหนังสองเรื่องเลยแล้วก็
แล้วก่อนอันนี้พี่ไปไหนมา
เขียนบทเหรอพี่
ก่อนหน้านี้ก็ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะไปดูซากุระ
ไปใช้ชีวิตเลยพี่
เชี่ย
ไม่ไปแค่ไปเที่ยว
อ่ะโอเคโอเคมึงไปญี่ปุ่นก่อนทริปญี่ปุ่นไปไหนอีกไปไหนอีกอ่ะไปไหนอีก
อ่าเดี๋ยว
ก่อนหน้านี้ก็ไปทำเบื้องหลังซะเยอะฮะก็เหมือนไปเขียนบทแล้วก็ไปช่วยคนนู้นคนนี้เขาดูบทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
อ่า
อ่า
ก็ตอนนี้ก็ล่าสุดก็คือเปิดค่ายกับน้องใหม่ด้วย
อืม
ดูแลศิลปิน
อืม
อ๋อผมเห็นที่เขา
เฮ้ยจริงเหรอ
เด็กๆใช่ใช่ฮะ
ลงแบบเด็กๆในสังกัดมันน่ารักกันเต็ม
อุ้ยน่ารักมากเลยหน้าตาดีกัน
น่ารัก
เลย
My
น่ารัก
มากๆอ่ะเออ
Media ใช่ใช่
น่ารักน่ารัก
แล้วพี่ไป recruit มาจากไหนพี่
น้องใหม่เป็นคน recruit หมดเลย
อืม
อ๋อ
เขาก็
เป็นแบบโมเหรอ
ไปเจอ ก็บางทีก็ทักไปเลยบางคนใช่ก็เป็น
ฟิลเอเจนซี่ป่ะ เออ
feel แบบดูแลศิลปินแล้วก็จะเป็น production house ด้วยในอนาคตค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ
ปั้น และล่าสุดเนี่ยที่มาโปรโมทวันนี้
ครับ
อ๋อนั่นไง
คือซีรีส์อันนี้
เฮ้ยโห
ผมเห็นตั้งแต่ teaser เลยเว้ยแม่งเฟี้ยวดี
อ่า
เป็นหมอ
แม่ง feel แบบซีอิ๋วกิ้วอ่ะ
อ่าใช่อ่า
ใช่ใช่
อ่า
คือย้อนไป
อืม
ปีนั้นอ่ะตอนที่หนังไอ้พวกซีอิ๋วอะไร
อืม
on อ่ะ
ของพี่
ครับ
ตอนนั้นมันเรื่องเพศมันพูดยากมากเลย
คงเดช
อ่าใช่
เหมือนหนังที่เกี่ยวกับเพศอ่ะ
มันจะเป็น sensitive มากแล้วพูดไม่ค่รบ
ใช
เกี่ยวกับเซ็กซ์ใช่
ด้วย
ใช่
ไหม
อืม
ใช่เกี่ยวกับเซ็กส์
ใช่
ใช่
เลย
พูดไม่ได้เยอะ
อืม
แล้วคนมันต้องแอบแอบคุยกันแอบแอบดูกัน
แล้วทุกวันนี้ล่ะ
นี่แล้วในเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า
ทุกคน
ด็อกเตอร์ไคลแม็กซ์ปุจฉามาเสี่ยวครับ
ด็อกเตอร์ไคลแม็กปุจฉาพาเสียวฮะ
ดรไคลแม็กซ์
ด็อกเตอร์ไคลแม็กซ์
คือผมอยากทราบว่าทำไม อสุจิของเราถึงมีรสชาติที่แตกต่างกันล่ะครับ
ด็อกเตอร์ไคลแม็กซ์ ใครวะ ก็นามปากกาของแกไง นามปากกา ใครคิด
ฉันเอง ทำไมเหรอคะ
เรื่องมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ยุคประมาณยุค 70
อ่า
ครับตอนนั้นคือกำลังบูมมากในเรื่องของแบบแฟชั่นยุค 70 นะแต่ว่าสิ่งที่คนเขาจะไม่พูดกันคือเป็นเรื่องเพศ
อ่า
อืมเรื่องเซ็ก
ซึ่งในเรื่องเนี่ยผมจะรับบทเป็นหมอนัทหมอนัทนี่จะเป็นหมอที่แบบตรวจทุกอย่างอะ
อืม
ตรวจแบบเหมือนแบบตรวจภายในด้วย
หมอทั่วไป
ดูสิวดูอะไรด้วยทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็มีความฝันอยากเป็นนักเขียน
อืม อืม
นิยายจับพลัดจับผลูให้มาตอบปัญหาทางเพศแทนเหมือนงานเริ่มต้นจากการเขียนนะให้เข้าไปสำนักพิมพ์แต่ปรากฏว่าอ่ะโดนไปตอบปัญหาทางเพศพอตอบปัญหาทางเพศเป็นคอลัมน์ได้เจอกับทีมงานต่างๆก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายไอ้คอลัมน์นี้กลับกลายเป็นที่นิยม
อ๋
โอ
ในขณะเดียวกั้นก็ถูกต่อต้านด้วย
อ
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันเป็นสิ่งที่คนเขาไม่พูดกันนะ
ครับ
ในยุคนั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่มันโคตรใช่เลยนะเพราะสมัยก่อนเขาไม่พูดกันจริงๆนะมัน
อืม เขาไม่พูด
ใช่
เหมือนเขาไม่พูดเรื่อง
จริง
ใช่
เนี้ยเออแต่ชอบนะ
บัตรสีบัตรเถลิงเรื่องพูดบัตรสีบัตรเถลิง
เออบัตรสีบัตรเถลิงใช่คำนี้เลยทะลึ่งตึงตัง
เออแต่ว่าเขาชอบกันนะเออ
อืม
ชอบ
เรื่อง
ซึ่ง เหมือนกับว่าพอตัวหมอนัทเนี่ยได้เข้ามาในสำนักพิมพ์
อ่า
อ่า
ซึ่งสำนักพิมพ์เนี้ยก็จะมีตัวละครมากมายก็จะมีของผมด้วย ก็จะมีผมรับบทเป็นเพิ่มพล
อ่า อืม
อืม
นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น
เพิ่มพล
GB General Base ในสำนักพิมพ์แบบว่า
อ่า
เจเนอเรลเบส
ทำทุกอย่างทำทุกอย่าง
แบบว่าทำแม่งทุกอย่าง
GB
เออเออ
คือเป็นคนที่เด็กที่สุด แล้วก็เป็นคนแบบว่าอยากเรียนรู้แบบ
อ่า
เออ
ว่าแก่แดดอะไรเงี้ยครับแล้วก็คนที่แบบก็จะรู้ความลับ
เออ
ครับ
ของสำนักพิมพ์เนี่ยเยอะหลายอย่างอะไรเงี้ย
เออ
อืม
อ่า
แล้วก็รวมไปถึงจะเป็นตัวละครของพี่ก้อย
มันจะมีก้อยอรัชพร
ที่ ใช่ก็จะเล่นเป็น
อ่า
ทีม art ใช่ไหมเป็นฝ่าย
ลินดา
art
เป็นฝ่ายแผนกศิลป์
อ่า
ใช่เป็นแผนกศิลป์อยู่ในสำนักพิมพ์นี้อะไรเงี้ย
อ่า
เซ็กซี่
ที่ตัวละครของพี่เต๋อเขาจะมาเจอกับคนเหล่านี้
ครับ
อ่า
ใช่
แล้วก็จะเกิดเรื่องราวมากมาย
อืม
ใช่ครับ
ผมดู teaser นี้เพราะก้อยเลยผมก็เลยแบบ
อ๋อ
แล้วผมก็เลยเห็นพี่เต๋อผมอ๋อเออ
อ๋อ
น่าดูอ่ะ
ก็ได้
เฮ้ยโทษนะกูสองคนมาทำไมนะ
เออ <laughs>
เพราะก้อยไม่ว่างไง
โทษ
อ๋อก็ไม่ว่าง
ว่าแล้วนั่นไงว่าแล้ว
ก้อยไม่ว่างเช็คแล้วก้อยไม่ว่างอ๋อ
นี่ไง
ก็เลยเริ่มเป็นสองคนนี้
เลยเอา สองนี้ก็ได้วะ
อ๋อมันเลยเป็นสองคน
จบ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็ดีอ่ะ
ซึ่งมันเป็นหนังหรือเป็นซีรีส์นะพี่
เป็นซีรีส์ครับ
ซีรีส์ครับ
กี่
มี8
ซีรีส์
ตอนครับ
ตอน
8 ตอนครับ
8 ตอนโอ้ยแต่ว่าเข้มข้นแล้วก็สนุกสนานมาก
8 ตอน
ใช่
มันเป็น
อ้าวแล้วมันจะจบยังไงอ่ะอุ๊ย
อ้าวทำไมถามอะไรอย่างนี้น่าเกลียดน่าเกลียดถามอะไรแบบนี้น่า
อยากรู้อ่ะ
แต่ว่าความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือว่าช่องของเรื่องเนี้ยมันคือดราม่า
เกลียดมาก ครับ
comedy
ครับ
ซึ่งคำสองคำนี้มัน contrast กันมากเหมือนกันนะฮะ
อืม
อ่า
แล้วการที่แบบว่าคือเรื่องนี้สำหรับผมคือมันครบรสจริงๆทั้งดราม่าและ
ครับ อืม
comedy แล้วแบบสุดทางด้วยฮะดราม่าสุด
อืม ใช่
comedy สุด
แต่มันแซ่บนะเพราะว่ามันพูดเรื่องเพศอ่ะดังนั้นทุกอย่างมันก็จะ
อืม
มันเสี่ยวปะ
โอ้โหมันเสียวนะมันเสียว
แต่มัน ไม่แต่มันพูดเรื่องเซ็กซ์เนี่ยหมายถึงว่าเซ็กซ์ในยุคนั้น
มันเสียว
ในยุคนั้นด้วย
ด้วยถูก
ใช่
ใช่ป่ะ
ไหม
แต
อ่า
ใช่
่มันมีรสนิยมทางเพศในเรื่องนี้ในหลากหลายมาก
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อแบบ
อ๋อ story ของเรื่องเซ็กส์หลายๆ
ใช่ ใช่
ใช่คือ
แบบใช่ป่ะ
คือเอาจริงผมว่าเซ็กในยุคนั้นกับเซ็กยุคนี้ไม่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนกันแค่ว่าคนมันกล้าพูดหรือไม่กล้า
ไม่ต่าง ครับ
อ่
พูด
ใช่
แต่ว่าโอ้โหความแบบแปลกประหลาด
า
ใช่ใช่
รสนิยมอะไรต่างๆทุกอย่างอะไรมีหมดในนั้นเลยครับ
มีหมดเหมือนกัน
มันจะได้ feel อารมณ์แบบ Sex and the City ป่ะวะ
Sex Ed ป่ะ
หรือ
อืม
เออ
Sex Ed
ต้องเป็น
ใช่ใช่
sex education
มันก็จะมีความแบบอย่างนั้นอยู่
ผมว่า
อ๋อ
ผสมอยู่แบบไทยๆ
มันจะไปทาง sex education ใช่ใช่
Sex Ed มันอ๋อ
เป็น sex ed แบบไทย
แล้วตอนเราอ่านบทเราตกใจป่าวว่าเฮียมันมีอย่างนี้เลยวะพี่มันแบบอย่างนั้นเลยวะพี่อย่างเงี้ย
ๆมีบ้าง
มันต้องมีดิมันต้องมีดิไอ้เฮียแบบว่าอ้าวปกติเราก็เอาเราก็เย่เย่กันเราก็ท่าปกติมันมีอะไรมากมายแต่พอเราไป
แต่ อ่า อ่า เย่เย่คืออะไรครับ
แหม
เย่พี่เย่
เย้
เย่พวกเราเชียร์กัน
อ๋อหมายถึงว่าอ๋อดีใจ
เชียร์
ใช่
ใช่
อ่าครับผม
ใช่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 แต่พอถึงแบบเราไปอ่านบทอะมันต้องมีรสนิยมทางเพศที่มันแบบโอ้ยเฮียพี่
cheer up ครับ
มี
เป็นบันเทิงว่ะมันแบบตื่นเต้นป่ะ
แต่ว่าความตื่นเต้นครั้งแรกตอนอ่านคือมันจะเป็นพวกฉากแบบฉาก sex scene อะ
อืม
อ่า
อ่า
มันจะเฮ้ย
หรอ
อย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ
โอ้มันแบบโอ้เลยเหรอเงี้ย
เลยเหรอ
แต่ว่าพออ่านออกมาแล้วมันคิดภาพแล้วมันออกมาเป็นเหมือนที่พี่
ใช่มันต้องคิดถึงตอนถ่ายด้วยถูก
เฮ้ยแต่
เออ
ไหมพี่
ใช่มัน
จริงๆจริงๆเรื่อง sex scene นี้เป็นอะไรที่แบบเราประทับใจกับกองนี้มากนะครับเพราะว่าเหมือนแบบเขาเป็นมืออาชีพกันมากครับคือเขามีการแบ่งโซนด้วยนะพี่
ครับ อืม อืม
อ่า
อืม
ว่าแบบสมมติว่าวันเนี้ยมีถ่าย sex scene เขาก็จะกั้นเลยว่าอันเนี้ย
อืม
red zone เข้าได้เฉพาะคนที่แบบ
อ่า
อืม
ห้อยป้าย red สีแดงเท่านั้น
เออ
แล้วก็แบ่งเป็นโซนถัดมาเรื่อยๆเพื่อให้แบบนัก
อืม
อ๋
แสดงมีความ
คนน้อยที่สุดให้คน
อ
ใช่เพื่อให้นักแสดงมีความสบายใจในการที่จะเล่น
น้อยที่สุด
อ๋อ
intimacy scene รวมไปถึงว่ามีการแบบซ้อมคิว
อืม
มีการแบบว่าซ้อมเหมือนแบบเราเล่นฉากแอคชั่นเลยครับ
เหมือนฉากบู๊อะ
คือเมื่อก่อนผมเคยเข้าใจว่าเวลาเราเล่นซีนอะไรพวกเนี้ยมันเอ้ยปล่อยตาม feel เลยแบบ
เออเออเออ
ลอง improvise ไปไหมอะไรเงี้ยแต่พอมาเล่นเรื่องนี้ทำให้รู้เลยว่า sex scene เนี่ยมันเหมือนฉากบู๊เลยครับมีการ blocking 1 2 3 4
ไอ้เชี่ยมันเล่นยากนะเว้ย
ใช่
ยากครับ
ยาก
เล่นยาก
เพราะมันต้องบล็อกไง
แล้วมันต้องบอกยังไงอ่ะ
เหมือนบล็อกเป็นลมหายใจเลยอะครับ
มัน
หรอ
ใช่
ตั้งแต่ผมเป็นอาชีพทำอาชีพนักแสดงมานะ มันเป็นครั้งแรกที่ผมได้พบกับตำแหน่งหนึ่งชื่อว่า
อืม
Intimacy Coordinator
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่ง
ไม่เคยเจอตำแหน่งนี้มาก่อน แต่ว่าพอมาเล่นเรื่องนี้ครับ มันมีตำแหน่งนี้เกิดขึ้น แล้วก็หน้าที่หลักๆของตำแหน่งนี้คือว่า
ดีไซน์ซีนเหรอ
เขาดีไซน์ฉาก sex scene ทั้งหมดเพื่อให้นักแสดงรู้สึก comfortable ในการแสดง
อืม
ว้าว
มากที่สุด
จริงเหรอ
ใช่ คือมาถึงปุ๊บคุยกันก่อนเลยว่าคุณสบายใจแค่ไหน
ดีว่ะ
คุณถอดได้แค่ไหน บอกว่าแบบระดับไหนที่มันล้ำเส้นเกินไป
ที่โอเค
หรือว่าระดับไหนที่แบบโอเค
อ่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราไปเข้าฉากมีการ blocking เสร็จปุ๊บเนี่ยถึงแม้จะเป็นการ improvise หรือปล่อยไปตาม feel อะเราจะรู้ว่า
อืม
limit เขาถึงตรงไหน ดังนั้นมันจะ
อืม
อ๋อหมายถึงว่าคุยทั้งสองฝ่ายเลย
มีต้นกับจบ ใช่ครับ มี
แล้วหน้าที่ของเขาแบบมีการดีไซน์ในการทำท่าอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะคะหมายถึงว่าสำหรับ
อืม
มุมกล้องสำหรับอะไรอย่างนี้ที่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันจะแบบ
ใช่
ทุกอย่างเลยครับ
เออ
แล้วก็อะไรก็ตามที่มันไม่จำเป็นก็จะ
ก็ไม่ต้อง
ก็จะ
save ทุกอย่างหมดเลย
เสร็จทุกอย่างให้นักแสดง
อย่างเช่นอะไรที่ไม่จำเป็นพี่ผมอยากรู้
เช่นว่าบางฉากlong shot เนี่ยเขาจะต้องมี storyboard แล้วก็ cut มาอย่างแบบอย่างละเอียดมากๆครับ
ละเอียด
ว่าเราจะถ่ายอะไรกันบ้าง
อ๋ออย่างเช่นสมมติฉากเนี้ยมือไม่ต้องโดนหน้าอกก็ได้
ครับ
อ่า
ใช่ใช่
ถูกไหมก็คือสมมุติว่าอันนี้รับข้างหลังนะมือไม่ต้อง
ใช่ใช่
ใช่
แต่ถ้าไม่เกิดการคุยก่อนนะด้วยสัญชาตญาณของนักแสดงอ่ะมันก็จะไปจับ
ใช่
จะ
เล่น
เพราะว่า
ไปหมด
ไปก่อน
มันคิดว่า
อ่า
เดี๋ยวมันจะเห็น
ต้องคอนต้อง
ใช่
แต่เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมุมนี้ไม่
อะไร
ใช่
ต้องจับถึงขนาดนี้นะแต่พอมามุมนี้ค่อยจับ
ครับ อ่าใช่
อ่า
ใช่แล้วก็
ใช่ครับใช่
safe สุดๆเนาะเออเออ
อย่างที่ต้นหนบอกครับ มันเป็นเรื่องลมหายใจด้วย อย่างเช่นแบบฉากเนี้ยเราจะถ่ายกัน 7 ลมหายใจสมมุติ มันจะมีการ blocking กันก่อนก็หายใจเข้าออกปั๊บ7ลมหายใจอ่ะมันคือระยะเวลาในการถ่ายช็อตนี้
ถ่ายครับ
อืม
มันก็จะไม่มีช่วงที่แบบว่าเหมือนกล้องไม่ cut สักทีนึกออกปะกล้อง
เออเออเออ
เออ
แบบเราก็ต้องอะไรของเราไปเรื่อยบางทีจูบก็ต้องจูบกันไปหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีช่วงมันจะไม่มีอะไรแบบนั้น
เออทำท่า
เออเออ
จะไม่มีอะไรที่มัน
ใช่
เออ
เกินอ่ะ
ใช่ใช่
ดีว่ะ
แต่เขาจะบล็อกให้หมดทุกอย่างเลย
บอกให้หมดทุกอย่างเลยครับมีการซ้อมก่อนมีการอะไร
ใช่ครับมัน คุย
เฮ้ยแต่เอาจริงๆคนนี้สำคัญมากสำหรับแบบพวกซีนอย่าง
ใช่
เซ็กซี่เนาะ
นี้นะเพราะว่า
ผู้หญิงอ่ะเนาะ
ครับ
ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายด้วยบางทีมันถ่ายไปหลายๆครั้งมันก็เหนื่อยนะเว้ยมันก็ไม่
นักแสดงหญิงอ่ะ
บางทีให้ไปถ่ายฉากอ่ะไป love scene กันนะแล้วก็อ่ะไปด้นๆกันหน้าเซตเงี้ยแล้วก็
เออ
เนาะ
เขายังไงวะเนี่ยเรายังไง
ไอ้เชี่ยผมอะเวลาผมไปแสดงผมจะเจออย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนขี้เกรงใจเว้ย
เออ อืม
ใช่
เออ
แล้วเราก็จะแบบ
พี่ใช่
ไอ้เหี้ยเราต้อง
อ่าอ่า
ยังไงวะแล้วพอไม่ได้คัด
ใช่ มันก็จะแบบเก้อเก้อกลางกลางๆ
เอาแล้ว แล้วพอคัดเสร็จกูแล้ว
กูอีกแล้วกูอีกแล้ว
เออ
ไอออสเคยคนวะเนี่ย
อ่า โอ้โห
ผม
เออ
ก็บ้างครับแต่ว่า
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องไปตอบเขา
<laughs> เอาเหรออ๋อ
ผมเป็นคนตอบตรง
เออ อ๋อตอบตรง
ผมก็บอกผมก็เคยแต่ว่าผมก็เกรงใจครับพี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ่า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 
ก็กลายเป็นว่าก็ต้องถ่ายใหม่อีก
เออมันเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นครับ
อันนี้ดีมากเลยอ่ะ
ดีจริงๆ
เออ
แล้วเขาจะเป็นคนแรกที่ชาร์จเข้ามา สมมติว่า cut ปุ๊บเขาจะเป็นคนแรกที่ชาร์จเข้ามาพร้อมกับผ้าหนึ่งอัน แล้วก็จะมา
คุมเลย
คุมคุมคุมทุกอย่าง
คุมตัวเอง
ซึ่ง
ใช่ไหมหนาว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโทษ
นักแสดง
แอร์เย็นแอร์เย็น
พอคัดปุ๊บอุ๊ยหนาวจังเลยนะครับที่เนี่ย
อ่า ซึ่งในเซตเนี่ย ในเซตก็จะมีคนที่อยู่ในเซตเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องจริง
ใช่ ที่ผมบอกว่าแบ่งโซนไว้
ใช่ครับ
จำนวนน้อยที่สุด
อืม
ใช่ครับ
ไอ้เชี่ยเจ๋งว่ะ
เจ๋งว่ะ
ดี
เอออันนี้แบบใหม่
ถือว่าเป็นอะไรที่ดี
แสดงว่าในเรื่องนี้โอ้โหมันต้องเกิดสิ่งนี้เยอะไหมพี่
โอ้โห
แสดงว่ามันต้องเยอะมากเลยเว้ยเพราะไม่งั้น
สนั่น
เยอะ
จะไม่มีคนนี้มาหรอก
เยอะ
จริงจริงจริง
เข้าใจปะ
เยอะฮะ
ไอ้เหี้ยกูไป
โอ้ my god
กด favorite ไว้ก่อนดีกว่า
เสียวอะ
ก็มันก็
เฮ้ยเยสสมัคร
เสียวเสียว
เออ
สิ
จริงเสียวจริง
เสียวอะ
ไปกด
เพราะด้วยความที่ซีรีส์มันพูดถึงเรื่องเซ็กด้วยอ่ะ ม
มันจะไม่มีก็
มันก็ต้องมี
ันต้องพูด
ไม่ได้
ไม่มีไม่ได้
อ่ะ มันต้องเล่า มันต้อง ต้องมีภาพของสิ่งนั้นนะครับ
คือถ้าไม่มีมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ตรงกับ
มันก็ไม่ต้องกับชื่อเรื่องเนาะ
เรื่องอ่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งในนี้ใครกำกับพี่เต๋อ
พี่คงเดชกับพี่ปกป้องแต่ว่าเขียนบทโดยคุณคงเดชครับ
กับพี่ปกป้อง อืม
พี่เต๋อได้เขียนบ้างไหมไม่เกี่ยว
ไม่ได้เขียนเลยใช่เล่นอย่างเดียว
เล่นอย่างเดียว
ในฟังก์ชันของการที่พี่เขียนบทได้ด้วยอ่ะ
ฮะ
แล้วพี่เล่นด้วยอ่ะอันไหนที่พอพี่เข้าไปเล่นแล้วพี่รู้สึกว่ามันแบบมันไม่ make sense หรือมันตะขิดตะขวงเงี้ยพี่แบบ
อืม
พี่ขอเปลี่ยนบ้าง
มีปะมีปะ
พี่มีแบบยกมือแล้วเอ้ยผมว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีไหมพี่
ถ้าเรื่องนี้ไม่มีเลยครับแต่ว่ามันประเด็นคือว่าอย่างพี่คงเดชเขาจะค่อนข้างจะฟรีมากหมาย
เออ
อ่า
ถึงว่ามันจะมาคุยกันก่อนเลยว่าเฮ้ยซีนนี้เรารู้สึกยังไงว่ามันจะออกมาเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งมันก็มักจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่าด้วยความที่เหมือนแบบอย่างพี่คงเดชเขาก็เขียนบทเหมือนกัน
อืม
อืม
อย่างผมก็เขียนบทเหมือนกันเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนแบบเราจะ
อ่าฮะ
get ในหลายๆสิ่งที่คล้ายๆ
อ่าอ่า
เราเข้าใจอ่ะ
กันไปในทิศทางเดียวกันแต่ในก่อนหน้านี้ในเรื่องอื่นๆมันก็มีบางอย่างที่ผมมันรู้สึกว่า
ขอยกมือถามหน่อย
เรื่องอื่นนะก็รู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันแปลกๆมากเลยผมก็จะไปคุยก่อนเพราะว่า
อ่า แชร์กัน
ในแง่นักแสดงบางทีเราเล่นไม่ได้เหมือนกันนะถ้าใจเรายังรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไหมพี่เนาะ
ถ้าใจรู้สึกมันไม่ใช่เรามันยากที่เราจะไปเล่นอ่ะ
อันนี้เห็นด้วยเลยครับแบบอันนี้เป็นเรื่องแรกของผมเหมือนกันที่ว่าแบบไม่ได้มีรู้สึกว่าบทมันแปลกตรงไหนหรือ
อ่า
อ่า
ว่ามีคำถามในฐานะตัวละคร
อ่า
แต่มันเดือด
ใช่เพราะว่าปกติแบบเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยคือผมเป็นคนค่อนข้างจะเนิร์ดมากในทำการบ้านบทอะไรเงี้ย
เออ
เราก็จะมี input ของเราเยอะแต่กับเรื่องเนี้ยคือรู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกวางไว้แบบสมบูรณ์แล้วอ่ะใช่
อ่า มันต้องเป็นแบบนี้
อ่าถูก
ใช่ใช่
อ่า
ที่ถูกเวลาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
โหมันมันมากมันเดือดมากเลยอะมันเดือดแบบตอนที่ผมได้บทครั้งแรกเลยนะตอนที่ต้อง
เชีย
อ่า
เล่นผมอ่านรวดเดียวจบเลยแล้วเสร็จปุ๊บอ่านต่ออีกรอบเลย
หรอ
วนกลับมาเหรอ
มันในรูปแบบนั้นอะมันแบบมันจริงอะมันเดือดมากเลย
ว้าว
แล้วได้ปรึกษาคุณมดวกบ้างไหมฮะว่าแบบ
อ๋อ
เอ๊ะใครครับเนี่ย
ผมพยายามใช้ผมพยายามใช้
คุณโดกอมาก
อ๋อครับ
แบบเพราะ
คุณใครนะใคร
มัน
คุณต้องเล่นเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์
นะเอ้ยใครเนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยเขามี
เออนั่นน่ะ
ใช่ใช่
ห่วงไหมเขามีแบบเอ้ย
ดีนั่นน่ะดี จะโดนไหมเนี่ย
มี
พี่เต๋ออย่าไปรับเลยอะไรเงี้ยมันแบบมัน
มีคุยต้องมีอยู่แล้วครับ
เออทำไมเสียงอ่อนเลยอะเสียงอ่อนเลยอะกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> อ่ะเพราะว่ามันต้องมีแบบมี
อ่าใช่ใช่
sex scene มีนั่นมีนี่คุณต้องแบบ
ใช่
เออ
ปรึกษาไหมว่าเอ้ย
เอาไงอะ
เราเล่นได้ไหมเธออะไรเงี้ย
แล้วชีว่าไงอะ
ก็มีก็แจ้งให้ทราบมากกว่า ใช่
เป็น memo
ใช่ใช่
เป็น memo
<laughs>
แต่เขาเข้าใจมากๆครับคือผมพูดประโยคเดียวเลยว่าแบบมันมีเรื่องนี้นะแล้วก็อยากเล่นมาก
อ่า
เราพูดเร็วๆหรือเปล่า
เลยแต่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเร็วๆมากเหมือนกัน
ไม่มีเล่นนะไม่อยากเล่นไม่
<laughs>
มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบเซ็กนะก็มีฉากแบบนั้นเยอะเหมือนกันนะพูดนี้
อ่า
อ่าแล้วเขาได้ถามอะไรต่อปะ
เขาก็บอกเอาเหรอแล้วเขาก็ได้เอาดิอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้
อ่
แต่เขา
อะไรแล้วเขา
าไม่ว่า
อาจจะไม่คิด
ก็รอดู
อะไร
เนาะ
ก็
แต่เขาได้ดูตอนมันเสร็จแล้วหรือยัง
เขายังไม่ดู
<laughs>
<laughs>
เขามีไปกองบ้างแต่ว่าไปกองฉากไม่ฉากอย่างนั้น
ครับ
อ๋อ
อ๋อให้ไปอันที่
ไปแบบส่งข้าวส่งน้ำนิดหน่อย
เออ
มีบ้างมีบ้าง
สู้ๆนะพี่
ใจเขาอาจจะหวังไว้เป็นฉากอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวโดนแม่ง
ไอ้กระโดดมึงโยนเลยเหรอ
โดน
ไอ้สัตว์แม่งไม่พูดอะไรไอ้เหี้ยแต่สู้ๆนะพี่
โยน
ครับ
มึงโดนแน่พี่เต๋อ
แต่ดีเขาเองก็รอดูนะเขาอยากดู
ชิบหายแล้ว
ใช่ครับไม่อยากดูในแง่ความสนุกสนาน
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เพราะบทมันสนุกถูกไหมเขา
เออ
เฮ้ยบทสนุกจริงบทสนุก
ก็เลยอยากดูอันนี้มันเข้า Netflix เมื่อไหร่พี่
เข้าวันที่13มิถุนายน
13 มิถุนา
3มิถุนา
แล้วก็
กว่า190ประเทศทั่วโลก
ที่สำคัญคือ on air
หรอ
ใช่ฮะ
กว่า190ประเทศทั่วโลกดูได้หมดเลยครับ
โอ้
ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยที่อยู่ต่างแดนก็
ดูได้
ดูได้
ดูได้เลย
ดีจัง
ไม่ต้องคนไทยก็ได้ชาวต่างชาติก็ดูได้
ครับผม
เพราะมีซับ
You can watch it.
Yeah, you can watch it, guys.
Dr. Climax.
ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษมิสเตอร์หรือ
ไม่ได้อีกคนหนึ่ง
อันนั้นพี่ปื้ม
คนนั้นมันเดิน
ไม่ใช่อาจารย์นะ ชื่อเรื่องแบบภาษาอังกฤษชื่อเรื่องไหน
Doctor Climax
Doctor
ปุจฉาพาเสียว
ปุจฉาพาเสียว
ปุจฉาคือคำถาม
ครับผม
ชอบเหมือนกันนะที่แบบ
ถูกไหมปุจฉาภาษาโบราณปุจฉา
อ๋อเหรอไม่
คำถามพาเสียว
ปุจฉาคือคำถามวิสัชนาคือคำตอบ
ใช่
อ๋อ
ปุจฉา
รู้จักป่ะเนี่ย
ปุจฉาพาเสียวคือคำถามพาเสียว
อืม
ตอบถามเรื่องเพศ
ครับ
อืม
แต่นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ผมเล่นอะไรที่มันแบบ
เซ็กซี่เหรอ
จริงเหรอ
ที่มันเลิฟซีนขนาดเนี้ยผมต้องไปออกกำลังกายด้วยนะ
อุ้ย
หรอ
ใช่
เพราะว่าเราต้องถอดเสื้อไง
ร่างกายไง
เดี๋ยวไม่ firm เดี๋ยวไม่ firm
ใช่แต่ตอนนี้คือเละเทะไปหมดแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ปล่อยแล้ว
พอถ่ายเสร็จก็ปล่อยตัว
ใช่ปล่อยเลยจบ
เออแล้วช่วงนั้นต้องยังไงพี่เต๋อไปออกกำลังกายแบบไหน
ช่วงนั้นก็เข้าฟิตเนสแล้วก็
คุมอาหารหน่อย
คุมอาหาร
นะเอาให้มัน
แล้วสิ่งที่ตลกมากคือก่อนหน้านี้ผมก็จะรู้สึกว่าทุกครั้งเวลาผมไปยิมนะก่อนหน้านี้เลยนะนานก่อนจะมาฟิตเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันจะมีพวกที่ชอบแบบมองกระจกแล้วดูตัวเองดูกล้ามถอดมันเบ่งนู่นเนี่ยนะแล้วผมรู้สึกอะไรดูอะไร
นี่อะไร
แล้วปรากฏเชื่อไหมพอผมเริ่มไปเล่นนะผมแม่งกลายเป็นคนนั้น ไม่จริงเรามารู้ตัวในวันหนึ่งคือวันนั้นกำลังจะแต่งตัวจากบ้านใช่ไหมผมก็เอาใส่ชุดปุ๊บเดินเดินกันออกจากบ้านแบบหน้าบ้านน่ะก่อนจะออกไปมีกระจกไง
ยกเสื้อขึ้นเหรอ
ถอดออกมาเลย
ยกเสื้อ
ถอดออกมายืนดูอยู่พักนึงเออไว้
มาโชว์
สรุปอยู่หน้ากระจกอ่ะ5 นาที10 นาทียังไม่ได้ออกนะ
คนบ้า
พอใส่เสื้อกลับเข้าไปแบบเชี่ยกูกลายเป็นคนนั้นว่ะ กูคือเป็นคนนั้นก็เลยไม่รู้เลย
พี่เต๋อแบบ
ครับ
พี่เต๋อทำเป็นนักแสดงด้วยกับเขียนบทด้วยจริงๆพี่ชอบอะไรมากกว่า
นี่เป็นคำถามที่แบบแล้วแต่ช่วงเวลาเลยว่าถามช่วงไหนผมแล้วคำตอบมันจะเป็นยังไง
ช่วงนี้
ถ้าเป็นช่วงนี้นี่ผมน่าจะ
ชอบเล่น
ช่วงนี้ชอบเล่นเพราะว่ามันมีงานให้เล่นเยอะแต่ว่าถ้าก่อนหน้านี้ถ้าโดยรวมทั่วๆไปแล้วมักจะชอบเขียนเพราะว่าการเขียนเหมือนเป็นการระบายตัวเองด้วยเหมือนเวลาเราแบบเครียดหรือว่าอะไรก็ระบายออกมาเป็นตัวอักษรหรือว่ามันสนุกดีเวลาคิดอะไรออก
เวลาพี่เขียนบทอยู่บ้านแบบยังไม่ต้องมีโปรเจกต์เลยนั่งเขียนเล่นเนี่ยพี่ตั้งเรื่องก่อนหรือว่าก็เขียนไปเรื่อยให้คนนี้พูดอันนี้อันนี้พูดนี้อย่างเงี้ยหรอ
ก็ต้องนึกเรื่องที่มันน่าสนใจก่อน
นึกเรื่องก่อนเลยใช่ไหม
ใช่อยู่ๆก็จะมีสมมติเราหันไปเห็นอะไรเฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะหรือว่าเฮ้ยอาชีพนี้แปลกว่ะน่าเอามาเล่าว่ะอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วพี่ก็ค่อยไปสร้าง
เขียนพล็อตไว้
ใช่ครับ
แล้วก็ไปสร้างเรื่องให้คนชื่อให้อันนั้นเลย
ครับ
อ่ะแล้วเราต้นหนล่ะถ้าเกิดสมมติว่าให้เลือกว่านักแสดงกับศิลปินอย่างเงี้ย
ผมมาเลือกศิลปินแน่ๆครับใช่จริงๆเป็นอะไรที่ชัดมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยคือเราเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าบังเอิญว่าเราได้แสดงก่อน
อืม
ใช่แล้วเหมือนความฝันทางด้านดนตรีมันก็ถูกเก็บไว้แบบช่วงหนึ่งแล้วเหมือนตอนเนี้ยเราเพิ่งเรียนจบ แล้วเราก็อยากจะแบบเอ้ยทำเพลงอย่างนี้ตรงเนี้ยแบบเต็มที่ครับใช่
ซึ่งเครื่องหลักของเราคือกีตาร์
กีตาร์ครับกีตาร์
ก็คือเรียนกีตาร์ด้วย
ใช่ครับผมจบเอก กีตาร์แจ๊สฮะ
อ๋อสบาย
ศิลปากร ใช่แต่ว่า
โอ้โหจบเอกกีตาร์แจ๊สเลยเหรอวะ
เอาไม่รู้อ่ะ
เออไม่รู้
ใช่
น้องมึงเก่งค่ะพี่เต๋อ
ไม่น่าเชื่อนะเด็ก15ที่ร้องไห้ในสระว่ายน้ำในวันนั้น
อกหักอยู่ตอนนั้น
กลับมาโอ้โหมาจบแบบ
ใช่ก็ตอนนี้ก็เลยมาทำเพลงเต็มตัว
เอกกีตาร์
อืม
คือเหมือนเมื่อก่อนผมทำหลายอย่างอะครับแบบว่าเหมือนตอน
อืม
สเปซสปะไปเรื่อยทำอ่า
เรียน ใช่ก็เรียนไปด้วยแล้วก็แสดงไปด้วยแล้วตอนนั้นทำวงมิ้นท์ไปด้วย
อืม
อืม
แต่ว่าตอนนี้จบแล้วก็เลยกะว่าตอนนี้ผมแบบพักงานแสดงไปช่วงนึงแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายครับ
อืม
ที่ผมรับไว้ก่อนที่จะหยุดพักแต่ว่ายังรับอยู่นะครับตอนนี้
เพราะว่า
อ่อน
แต่ว่าเห็นบอกว่าทำเพลงด้วยหมายถึงว่า produce เพลงด้วยเขียนอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะคะ
ใช่ครับเขียนด้วยก็เดี๋ยวจะมีงาน
เออ ก็มันหน้าที่คล้ายๆกันกับพี่เต๋อป่ะเนี่ย
เออใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำเพลงนะครับนี่
ครับ
ติดต่อมาได้
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคนนี้ตัวจริงนะ
ฝากได้ด้วยครับ
มี
เก่งมาก
ฝากไว้ครับ
ทีมทำเองด้วยใช่ไหม
ทำเองหมดเลยฮะ
อ๋อทำเองหมดเลย
ใช่
โอ
เราเล่น้เองด้วย
ได้ครับได้
เขียนเนื้อได้ด้วย
เขียนได้แต่ว่าต้องดูจริตว่าแบบถูกจริตไหมอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆอยากฝากน้องสาวด้วยครับ
อ่า อุ้ย
อุ้ย
น้องพี่
เฮ้ยเข้าตู
น้องตู
น้องตูต้นตะวันนะครับที่เพิ่งเล่นเล่น F4 ไป
ครับ
ตอนนี้กำลังจะเล่น เรื่องอะไรวะจำไม่ได้เรื่องใหม่
น่ารักอะฝากถึงน้องด้วยอ่
ไม่เป็นไร
เขาเป็นนักแสดง
อ๋อที่เป็น
ะ
แสดง
ไม่เพราะว่าคุยกับพี่เต๋อว่าเอ้ยบ้านผมยังไม่เคยมานั่งรถพี่สักคนเลย
ซีรีส์เขา ใช่
เออ
ตู
อ๋อเอาจริงถ้าไม่อยากจริงๆน่าจะเป็นพี่เต๋อ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่เพราะว่ารู้เยอะเพราะคนรู้เยอะรู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
อะไรเงี้ยจะไม่ค่อย
อยู่กันมานานเนี่ยยังไม่ได้เลย
กลัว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 
ครับครับ
วัวสลังหวะไง
ฝากน้องด้วยฝากน้องด้วย
น่ารักอ่ะฝาก
ด้วย
ครับ
เพราะตูก็งานเยอะอยู่นะแน่น
น้องด้วยอ่ะ
ใช่งานเยอะงานเยอะงานแน่น
อยู่นะ
สวยมากน่ารัก
พี่น่าจะเคยเจอน้องผมไหมน่าจะเจอบ่อยไปอีเวนต์อะไรเงี้ย
เจอบ่อยมาก ใช่
เขาก็น่ารักทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะดรไคแม็กนะครับ
ฝากดรไคแม็ก
ใครแม็กมาวันไหนวันไหน
ดรไคแม็กด้วยครับ
ปุจฉาพาเสียวนะครับ13
เสียวครับ
13 มิถุนา
มิถุนายนนี้นะครับ
ครับทาง
พร้อม
ก็
Netflix
กัน190ประเทศทั่วโลกนะครับทาง Netflix เท่านั้นนะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็ฝากเพลงใหม่ผมด้วยครับชื่อปีนเกลียวขอบคุณครับ
เอา
ปีนเกลียวปีนเกลียว
แล้วมีเพลงก็ไม่บอกว่าฟังหน่อยเรา
ปิ้นเกี้ยว
เอาจริงเหรอเปิด
ด้วย
อ๋อ
ได้เหรอพี่
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
ปีนเกลียวอะไร
เปิดได้เหรอ
เปิดได้สิ
ปิ้นเกี้ยว
อ๋อพี่ครับผม
ได้
เราเต้นเชยมาก เราเต้นเชยมากการ movement เราเชยมาก
นี่คือจิกให้หยุดเลยเหรอ
หยุด
แล้วถ้าอย่างเงี้ย นี่ได้ปะ
มึงเชยมากพี่เต๋อ
ชอบหนูมารีมีทุกมาเหมียว
เอ้ยขอบคุณมากครับพี่ฝากด้วยนะครับ
ได้เลยครับชื่อเพลงว่า
ได้ครับ ปีนเกลียวครับปีนเกลียวอันนี้คือถ่ายอยู่ครับ
ปีนเกลียว
ถ่
ไม่อยู่
อ๋อนึกว่าฟังเฉยๆ
ายตลอด
ไม่
ไม่ถ่ายตลอด
อ๋อขอบคุณ
โอ้แล้วกูจะเปิดแต่
เลย
อ๋อ
เพี้ยอะไรเนาะ
โอ้โทษครับพี่
ขอบคุณครับถ่ายรูปกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
พี่เต๋อบ้านอยู่ไหนฮะ
ตอนนี้อยู่บางโพครับนั้นโก้จริงๆคือทุกครั้งที่เวลาจะบอกทางไปบ้านมือก็ต้องขึ้นอย่างนี้มาด้วยแต่
เวลาขึ้นแก๊ปปุ๊บเปิดประตูไปคิวโก้หน้ากรมพี่แล้วเขารู้เลย
ห้องยาวแล้วโห
อ๋อบางโพใช่ไหมครับ
บางโพใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ต้องบอกบางโพไปไหนน้องคิวโก้
เรียบร้อย
น้องรู้เลย
รู้เลย
บางโพ
โอเคครับพี่
ครับ
เจอบางโพครับ หรือว่าเปิดประตูมา
พี่พลอยชอบเฮ้ยพี่พลอยชอบ
อุบาทคิวโก้
คิวโก้
พี่ไปไหนครับ ไปไหนครับพี่บางโพโถใครก็รู้
ตึ๊ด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 
เยี่ยมกันนะ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่ซีนตลกในหนังเลยนะเว้ยเหี้ยเปิดประตูมาแล้วไปไหนครับคิวโก้รู้เลยเนี่ยรู้ไอ้เหี้ยซีนตลกเลย
สาวบางโพนั้นโก้
ครับ
มึงอันนี้ดีมากอ่ะ
สาวบางโพเย็ดโดจริง
นั้นโก้
แล้วโทษที